สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการซอย เทคนิคใหม่ๆนะคะกับอาจารย์ออสนะคะ
ครับ ครับเชิญครับ วันนี้ก็เป็นเป็นเขาเรียกเป็นสไตล์ของ เค ที โอ Academy เราเอาศูนย์มาพัฒนาแล้วก็ส่งเสริมความรู้ให้กับเด็กรุ่นใหม่ เพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านที่ต้องการที่จะต่อยอดเทคนิคการตัดซอยเป็นระบบไฮเทคระบบ สมัยใหม่ก็ขอเชิญ ชมและเดินตามวันนี้นะครับ วันนี้ผมใช้แนวเขาเรียกว่า เค ที โอ Academy เราใช้ automatic ครับคำว่า automatic ก็คือเป็นเทคนิคการรวบรัดการตัดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ช่อเนี่ยมันสามารถจะรวบรัดที่เป็นทรงตรงนี้ได้นะครับนะนะครับ ผมจะเริ่มต้น guideline มาตั้งแต่ช่อแรกก่อนนะครับ ผมจะดึงนะครับส่วนหน้านี่นะครับนะให้ให้ให้หาความ guideline หรือเป็นความยาวอยู่นะครับ ผมจะพลิกฐานก่อนนะพอเราได้ฐานเสร็จนะครับ เราก็จะดึงช่อต่อไปจากช่อที่แรกเนี่ยให้ต่อช่วงกันเห็นไหมช่อหนึ่งช่อสองนะครับนะแล้วก็ช่อสามเห็นไหมครับ เราทำทีละ section ทำทีละสไตล์นะครับ เป็นเป็นเป็นแนวเป็นแนวของเทคนิคของการของโรงเรียนเสริมสวยของเราโดยตรงเลยนะครับนะฮะยกขึ้นมานะครับนะถ้าเราต้องการให้เส้นผมข้างบนเนี่ย soft หรือผิวเนี่ยพยายามยกน้ำหนักนิดนึงเพื่อหล่อน หล่นหลันของเส้นผมนะครับนะให้ไล่ลงมาให้เป็นแนวออกมาเห็นไหมครับ ความ soft ของเส้นผมของส่วนหน้า หรือลายของผมส่วนหน้าเห็นแล้วพอเสร็จแล้วเลย layer ดึงผมของด้านข้างนะครับ อย่าลืมนะครับทุกครั้งที่เราตัดเนี่ยมันก็ต้องมี guideline นะฮะเป็นแนวหรือเป็นเกณฑ์ของของฐานล่างที่เราตัดอยู่นะครับ เราก็ใช้ฐานที่ตัดออกมานะครับ ซ้ายและขวาเหมือนกันนะครับนะผมจะดึงด้านขวาให้ดูนะครับ ผมก็เอา guideline จากพวกด้านซ้ายที่ผมตัดไว้ ดึงเหมือนกันเดิมนะฮะเป็น layer ดึงแล้วโน้มขึ้นมานะครับนะซ้ายและขวาเห็นไหมครับ เพื่อนๆครับดูอยู่ทางบ้าน ถ้าตามยังไม่ทันนะครับ <laughs> ผมแนะนำนะครับนะวันไหนที่ว่างๆมีโอกาสนะครับ แวะมาที่ศูนย์เพชรเกษมนะครับของอาจารย์โอเลยนะครับ เค ที โอ Academy เพชรเกษมเท่าไหร่ครับอาจารย์โอ
เพชรเกษมสี่ค่ะ
อ่าแล้วพอมีเบอร์โทรไหม
ซอยวัดสังฆจารย์ ศูนย์แปดสาม ศูนย์สามแปด
ครับ
ศูนย์สี่สองสี่ ค่ะ
ครับถ้าน้องเขาจะสำรองการตัดซอย การเกล้าผมการแต่งหน้านะครับ การสไลด์คิ้วนะครับนะฮะการตัดวินเทจนะครับนะนะครับ ตรงนี้นะครับเราสอนให้นะครับนะในอัตราราคาที่ค่อนข้างที่เขาเรียกว่า very cheap ก็คือถูกมากๆนะครับนะเราเคยคิดว่าเราต้องการที่จะเผยแพร่เอาความรู้เนี้ยให้กับเขาเรียกว่านักศึกษาหรือของคนรุ่นใหม่ดีกว่า เพื่อไปต่อยอดการทำงานที่เขาเรียกว่าที่ที่ที่ดีนะครับนะเห็นไหมครับนะผมจะดึงไปเรื่อยๆนะครับ ดึงผมของด้านหลังนะฮะอย่าลืมนะครับทุกครั้งที่เราตัด guideline หรือแนวมันมาจากช่อด้านหน้านะฮะ ผมจะแบ่งเลยเขาเรียกว่า half half ก็คือครึ่งของศีรษะนะครับเราดึงขึ้นมาเราดึงโน้มขึ้นมานะครับนะแต่ละช่อตัดแต่ละชั้นที่เราตัดนะครับมันจะมี guideline มันจะมีเกณฑ์อยู่ถ้าตรงไหนมันยังไม่ปลายมันยังไม่คิ้วเราก็จับหลังทีนึง นะครับนะครับดึงแล้วยกขึ้นมาใช้สองนิ้วนะครับนะค่อยๆสไลด์นะครับค่อยยกขึ้นมานะค่อยๆเก็บขึ้นมาเก็บปลายทีหนึ่งนะครับนะจนถึงเขาเรียกว่าครึ่งของศีรษะเลยว่างั้นเนี่ยนะฮะเดี๋ยวน้องดูทางบ้านนิดนึงนะครับนะจนถึงครึ่งของศีรษะเลยนะครับนะผมแบ่งไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับนะซ้ายนะครับขวานะครับนะทำลักษณะเดียวกันนะครับนะฮะดูนะครับด้านหน้าด้านหลังทำลักษณะเดียวกันนะครับ ครับทุกครั้งที่เราตัดอย่าลืมเรา layer จุดที่กำหนดก็คือส่วนด้านหน้านะครับเราก็ค่อย ดึงออกมานะครับนะถ้าผมข้อหนานะบางคนไม่ถนัดอาจจะแบ่งก็ได้เป็นชั้นสองชั้นสามชั้นก็ได้แต่ในกรณีในเคสนี้เราได้โมเดลหรือได้นางแบบเนี่ยผมก็ค่อนข้างที่จะบางก็เลยไม่ต้องไปแบ่งนะครับนะก็เลยตัดตัดลักษณะคือเป็นเป็นเป็นผมเขาเรียกว่าเป็นผมเบาๆเลย soft hair เลยเบาๆเลยพอเสร็จแล้วนะครับนะพอเราได้ guideline ได้ได้แนวเสร็จแล้วมาดูวิธีการเช็คอีกที นะครับนะฮะ เหมือนเดิมผมจะแบ่งผมเป็นสองส่วนซ้ายและขวาอันนี้การเช็คก็คือการทำงานแบบค่อนข้างที่จะง่ายเลยดึงมาปั๊บ ดึงโน้มมาปั๊บ นะฮะ อยู่ที่บ้านก็ทำได้นะฮะ นะครับนะฮะดูเทคนิคเลยนะครับนะฮะดึงแล้วโน้มมาแล้ว layer มาด้านหน้าใช้กรรไกรนะครับจับลักษณะนี้ เห็นไหมตัดไปเลย นะฮะเห็นไหมครับปลายหรือความผิวของเส้นผมหรือความต่อของเส้นผมมันจะต่อช่วงกัน เห็นไหมครับ ช่วงกันเลยซ้ายและขวาเหมือนเดิม นะครับนะฮะ ดึงเหมือนเดิมนะครับนะฮะ ดึงขึ้นมา guideline ก็คือช่อด้านหน้าที่เราตัดไว้ นะฮะพอเสร็จแล้วคราวนี้มาดูการเช็คผมอย่างที่เราได้เกริ่นว่าเราเป็นลักษณะคือการตัดผมในแนว automatic cut นะครับพอเราเสร็จเสร็จแล้วเราก็ดึงผมที่เราชอบคือ half เลยเราแบ่งไว้หลังหูตั้งฉากขึ้นมาเลย ยกขึ้นมาเลยใช้กรรไกรในยกแค่ปลายผมนะฮะเช็คแค่ปลายนะครับแค่ปลายปลายแค่นั้นเอง เราเช็คแค่ปลายแบ่งขึ้นมาทีละช่อนะครับ ดึงขึ้นมานะครับนะฮะแล้วก็เช็คของปลายผมเอาปลายผมที่มันเกินส่วนที่มันเกินเนี่ยเราเช็คออกไปนะฮะไล่ไล่ปลายผมออกไป นะครับ ดึงออกไปนะฮะ เห็นไหมครับปลายที่เกินออกไปนะครับ เป็นออกไปนะครับนะ ตรงนี้นะครับนะถ้าวันหลังอยากจะดูผมสั้นนะเราก็จะเอาเทคนิคการตัดผมสั้นให้ดูนะครับนะวันหลังอยากจะดูสไตล์ของวินเทจนะครับเราก็จะตัดวินเทจให้ดูวันหลังอยากจะดูเขาเรียกสไลด์คิ้วนี่เจ้าแม่สไลด์คิ้วมาเองเลยอาจารย์มนนี่นะวันนี้เขามีความเชี่ยวชาญเรื่องด้านเขาเรียกว่าคิ้วมากนะครับนะเราก็จะมาสอนเทคนิคการทำงานเขาเรียกว่าทุกเวอร์ชั่นของของเสริมสวยว่างั้นเถอะ อยากจะเรียนรู้อยากจะศึกษาอะไรเนี่ยตรงนี้เราสอนให้หมดเลยนะครับเราสอนให้หมดเลยนะครับนะ ก็สนใจก็ติดต่ออีกทีผ่านทางอาจารย์โอเบอร์โทรอะไรครับอาจารย์โอครับ นะ
ศูนย์แปดสาม ศูนย์สามแปด ศูนย์สี่สองสี่ค่ะ
ครับมีสอนอะไรบ้างครับ
มีเทคนิคการสอนวินเทจค่ะ น้องๆเข้ามา น้องๆมาจากมาจากนครปฐมค่ะ
น้องๆมาจากไหนครับ โอ้มาไกลเลยเนาะ
สวัสดีครับ
รายงานตัวหน่อยค่ะ
เออชื่ออะไรบ้างครับ
ผมชื่ออูดดี้ครับมาจากนครปฐมครับ
อ๋อ
วันนี้มา
สวัสดีครับ
อ่า
ชื่อนัทครับ มาจากนครปฐม
โอเค
โอ้ เขาเรียกว่าแก๊งนครปฐมนะ
ชื่อไทเกอร์ครับชื่อเสือ
มาจากไหนคะ
อ่ามาจากอ่าเมืองกาญ
เมืองกาญโอ้โหมาไกลนะ
เมืองการ
ก็คือจริงๆมามาลักษณะที่นี้ก็คือมาขอศึกษามาขอเรียนรู้ในเทคนิคของเวอร์ชันใช่ไหมฮะเป็นสมัยใหม่ปกติเราก็เป็นช่างอยู่แล้วนะแต่เราอยากจะพัฒนาใช่ไหมครับ
พัฒนาฝีมือให้
อ่าอยากจะพัฒนาจากฝีมือครับแล้วมาตรงนี้แล้วมีความรู้สึกว่ายังไงว่าได้ได้ได้เพิ่มไหม
ต่อยอด
อ่าอ่า
ครับได้ความรู้เพิ่มขึ้นไหมครับ
อ่า
ได้ความรู้เพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ
เออลักษณะยังไงคือความรู้ว่า
มองกล้องด้วยค่ะ
เป็นการตัดผมในรูปแบบรูปแบบใหม่แล้วก็เรา
อ๋อ
ไม่เคยตัดมาก่อน
โอ้จริงๆจริงๆการทำงานของเราเราเราอยู่ร้านก็คือการตัดผมที่เขาเรียกว่าเรียบง่ายหรือเขาเรียกว่าครูเคยสอนเรามา
ครับ
pattern แบบไหนเราก็จะตัดลักษณะนั้น
ใช่ครับ
แต่การออกไปลักษณะอย่างเงี้ยคือเป็นสไตล์เป็นแนวของเวอร์ชันสมัยใหม่เป็น look เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะได้ได้ไอเดียได้เห็นอะไรใหม่ๆใช่ไหมครับ
เห็นไอเดียใหม่ๆได้
เอออย่างน้อยๆก็วิธีการจับกรรไกรการใช้กรรไกรการตัดของแต่แต่ละขั้นของเส้นผมใช่ไหมฮะเราก็จะมีความรู้มีความตรงนี้เพิ่มขึ้นออกมาแล้วคิดว่าตรงนี้เราจะไปพัฒนาต่อเราได้ไหมครับ
ต่อได้แน่นอนครับ
เออเห็นไหมเห็นไหมลูกศิษย์บอกมาวัน
สามารถ
มาวันแรกเห็นก็สามารถที่จะเอาไปต่อพัฒนาตรงนี้ได้เลย
ครับ
เราอยากจะเชิญชวนกับเพื่อนๆยังไงบ้างครับ
อ่า
ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนที่สนใจในการ เอ่อ ชอบผม
อ่าคนที่ชอบอาชีพเสริมสวยด้วยกัน
ชอบอาชีพ ครับ
นะอยากจะเรียนรู้อยากจะศึกษาใฝ่ฟ้าหาความรู้ขอเชิญที่มาที่อาจารย์โอหรือศูนย์เทรนนิ่ง เค ที โอ Academy สาขาเพชรเกษมใช่ไหมครับใช่ไหมฮะ
เพชร เพชรเกษมสี่
เพชรเกษมสี่
เออเราอย่าลืมนะว่าเราไม่ได้มีแค่นี้เรามีเคมีด้วยบางคนเขาเรียกว่าต้องการดัด permanent ก็คือเป็นดัดโครดัดปลายแล้วก็ยืดโคลน
ยืดโคนดัดปลายยืดโคนดัดปลาย
นะเออเราเป็นเทคนิคของเวอร์ชันเขาเรียกว่าสมัยใหม่ที่เขาเรียนรู้อยู่
ค่ะค่ะ เทคนิคใหม่
เรายินดีที่จะเขาเรียกว่าสอนให้เพื่อนเนาะ
ๆ ใช่ใช่
เพียงแค่อาจจะเสียค่าใช้จ่ายแค่น้ำยาเคมีแค่ไม่ถึงพันบาทเนาะเราก็สอนให้แล้วนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราถือว่าเราเอาความรู้เนี่ยมาแชร์
แชร์แบ่งปัน
มาคืนกำไรให้กับเพื่อนร่วมอาชีพกันดีกว่าเนาะเออตรงนี้ต้องต้องต้องยอมรับว่าเราเราพัฒนาแล้ว
ใช่ใช่
เค ที โอ การเป็นมาเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์โอลองเล่าหน่อยว่ามีประวัติกันยังไงว่าเราเนี่ยเป็นแชมป์กันยังไงไปแข่งผมกันยังไงมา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 เกริ่นกันนิดนิดนิดเออเออมาเกริ่นกันนิดนิด
นะ อ่า
เราจากจากจากเราที่เราไปเขาเรียกไปเป็นกรรมการแล้วเราไปแข่งผมกัน
ไปเป็นกรรมการ
เออเออเออ
ไปแข่งผม
ครับ
ไปหลายประเทศนะอาจารย์เนาะ
อ่าฮะ
วิ่งกัน
หลายหลายจนจำไม่ได้เลย
จนจำไม่ได้แต่ล่าสุดนะเราไปฟิลิปปินส์เนาะ
ครับ อ่าฮะไปแข่งที่ฟิลิปปินส์
เราได้รางวัลมาด้วย
เออไป ครับไปแข่งที่ฟิลิปปินส์ได้ได้ได้แชมป์กลับมา
ใช่ ได้แชมป์กลับมา
อ่าฮะได้แชมป์และได้รองแชมป์
ได้รองแชมป์
เราแข่งสี่อย่างแต่เราได้สามอย่างเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
เราตกไปอย่างหนึ่งแต่ก็ยอมยอมรับว่าทำให้ชื่อเสียงของประเทศชาติ หรือประเทศไทยเนี่ยเนาะอยู่ในในในสายตาของเขาเรียกว่าของช่างผมทั่วไปเนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ก็ต้องต้องยอมรับกันดี จนเขาเรียกว่าสถาบัน เขาเรียกว่า Hair and Beauty นะครับเลยก็เลยทำหนังสือเขาเรียกว่าแสดงความยินดีหรือมอบเกียรติคุณให้กับพวกเราสองคนนะครับนะในนามที่ว่าเราเป็นบุคคลที่ดีเด่นที่มีความรู้มีความสามารถสร้างคุณประโยชน์สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยนะครับในการแข่งก็ดีในการโชว์ก็ดีไปต่างประเทศเขาเรียกบ่อยครั้งหรือหลายครั้งนะครับจนเขาเรียกว่าเป็นมอบเกียรติคุณให้นะครับนะวันที่ห้านะครับเราสองคนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ห้ากุมภาค่ะ
ครับห้ากุมภาพันธ์ที่เซ็นทรัลลาดพร้าว
ค่ะ
เราเป็นเราสองคนที่เรียกว่าได้เกียรตินะครับได้เกียรตินะครับจากสถาบันมีชื่อแห่งหนึ่ง
ค่ะ
หรือนิตยสารดังที่สุดของประเทศไทยนะครับ Hair and Beauty นะครับมอบเกียรติคุณให้เราสองคนนะครับว่าเป็นบุคคล
ค่ะ Hair and Beauty ค่ะ
ดีเด่นประจำปี อันนี้น้อมรับต้องขอขอบคุณ ผู้ใหญ่และเพื่อนๆเสริมสวยทุกท่านที่เขาเรียกว่าเสนอชื่อเราเข้าไป
ค่ะ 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 ค่ะ
และให้โอกาสเราให้เกียรติเราแล้วครับนะ
ให้เกียรติ
แล้วก็ทีมงานเราอย่างอาจารย์มนอาจารย์รัตน์
ค่ะ อาจารย์มนอาจารย์รัตน์
แล้วก็อาจารย์นกนะครับนะเรายังมีทีมของเราอยู่
อาจารย์นกค่ะ
แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาอีกหลายคน
ค่ะ
หลาย ๆ ท่านนะอยากจะเจอแล้วไปชมกันที่เซ็นทรัลก็ขอ
เซ็นทรัลลาดพร้าวอะค่ะ
ใช่ใช่ใช่ขอขอเชิญไปไปพบแล้วก็ไปเจอกันที่นั่นนะครับนะเราเรียกไปเซลฟี่กันเนาะไปถ่ายรูปกันสวยๆงามๆว่าเออว่าอาจารย์โอ้เป็นยังไงปกติใจดีไหมอะไรไหมนะเนอ
ไปถ่ายรูป ต้องถามน้องๆอ่ะอาจารย์ใจดีไหม
ครับ ใจดีไหมใจดีไหมเออเออใจดีมากแล้วแล้วแล้ววิชาอะไรที่ยังติดค้างอยู่
ใจดีมากครับ ใจดีมาก
อยากจะได้ เออ มีไหม เออ
การเรียนเคมี
อ๋อด้านเคมีเนาะ
ครับ
คือด้านเคมีก็คือจริงๆส่วนผสมของเคมีส่วนต่างๆ เนี่ยแล้วใช่ผสมสีแล้วเราก็ต้องวิเคราะห์เป็น
สมสี
ใช่
การว่าวิเคราะห์ก็หมายความว่าลูกค้าคนนี้หรือโมเดลคนนี้เขามีการเขาเรียกว่าอะไรนะ มีการทำเคมีมาหรือยังเออ
ทำเคมีมาไหมวิเคราะห์ให้ถูกวิเคราะห์ให้ตรงเป๊ะมันก็จะได้ค่ะได้สีตามที่
บาง ใช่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  แล้วเราก็จะมีการรักษาผมที่เสียด้วยเออบางทีต้องยอมรับว่าลูกค้าหรือโมเดลเนี่ยเขามีการผ่านการทำเคมีมากๆมา
รักษา ใช่ ใช่ค่ะ
ผมก็ค่อนข้างที่จะแห้งกรอบเสียเราจะดูแลบำรุงยังไง
ใช่
เราสอนเทคนิคกันตรงนั้นด้วย
ใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่
นะครับนะเราไม่ใช่ว่าเราจะทำให้ลูกค้าเสียอย่างเดียวนะครับนะเราก็จะดูแลตรงนั้นด้วย
ใช่ ค่ะ
เราจะบอกวิธีการดูแลการบำรุงการรักษาการต่อยอดของตรงนี้ แล้วเวอร์ชั่นสมัยใหม่เนี่ยผมกล้าคุยได้เลย ผมเป็นหนึ่งคนหนึ่งนะที่มีโอกาสที่เดินทางไปต่างประเทศปีละหลายๆหน
บ่อยมากนะอาจารย์
อ่า ไปเรียนรู้ไปแข่งไปโชว์ ผมก็จะเอาเทคนิคใหม่ๆอันเนี้ย มาเผยแพร่ให้กับเพื่อนวิชาชีพเสริมสวยเราได้เรียนรู้ได้ศึกษาได้เทคนิคของสมัยใหม่บางทีบางครั้งเนี่ยมันเรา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 ไม่ว่ากันนะบางครั้งว่าบางคนมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยมีกำลังขนาดไหนมีโอกาสขนาดไหนแต่ผมโชคดีผมมีโอกาสได้ทำงานทุกทริปทุกอาทิตย์ผมก็สามารถจะมีเงินตรงนี้ไปต่อยอดเพื่อเพื่อเอาความรู้ตรงนี้มาเผยแพร่ให้กับเพื่อนเสริมสวยด้วยกันอาจารย์มนมีอะไรแนะนำนิดนึงครับเกี่ยวกับเรื่องคิ้วอะไรก็ได้เออเออที่อาจารย์มนถนัดครับ ครับ อะไรเนี่ยโอ้โหเสียงเพราะจังเลยอาจารย์เออเอออ่ะ
อาจารย์เพิ่งบินมาค่ะอาจารย์บินมาจากเชียงใหม่ค่ะ
อ่ะ อ่านี่บินมาจากเชียงใหม่เลยนะครับนี่มาโดยตรงเลยวันนี้
บินมา ค่ะค่ะ นี่มาโดยตรงเลยค่ะไปเก็บงานที่เชียงใหม่
เอออยากจะเล่าว่าการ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 ทำคิ้วเนี่ยที่ถูกต้องลักษณะเนี่ยคือเป็นลักษณะยังไง เป็นอาจจะเป็นตัวยาก็ดีเป็นการวาดก็ดีเป็นมุมของหรือว่าการลบกันอะไรพวกนี้นะเราเป็นเกริ่นมานิดนิดนึงอาจารย์เป็น guideline กับลูกศิษย์ลูกหาเรา
การทำคิ้ว
ครับ
<coughs> ทำคิ้วที่ดีอะนะคะต้องทำให้รับกับรูปหน้าของ
ครับ อืม
ของ
โงเฮง
อืม
ลูกค้า
โงเฮง
อืม
ซึ่งกับ
โงเฮง
แล้วก็การเลือกเอ่ออุปกรณ์ในการทำแล้วก็สี
ครับ อืม จริงๆต้องยอมรับว่าสรีระ ผิวนะครับนะเป็นองค์ประกอบที่มุมสำคัญไม่ใช่ใบหน้าเล็กไปคิ้วใหญ่นะนะ
ใช่
ใบหน้ายาวนะไปคิ้วโก่งก็ไม่ได้นะใบ
ใช่
ใบหน้าแบนเราดึงถึงคิ้วโก่งเพื่อให้ดึงใบหน้ายาวจริงๆเราต้องอ่านอย่างนี้ครับภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าโง่เฮงเนาะเราต้องดูโง่เฮงเป็นดูฮวงจุ้ยเป็นอะไรเป็นว่าสรีระเขาอย่างเงี้ยเราควรจะต้องติดต่อแล้วติดตามยังไงแล้วข้อสำคัญคือเทคนิคการทำเนี่ยคิ้วเนี่ยคือการผสมสีเนี่ยมันก็มีความแตกต่างกันนะครับนะและเทคนิคการสไลด์การวาดการต่อของแต่ละเส้นเนี่ยมันก็มีมุมที่ต่างกันนะครับคิ้วของคนเราเนี่ยจะต้องสังเกตได้ง่ายๆเลยมันเป็นเขาเรียกเป็นเกราะหรือเป็นป้องกันในลักษณะของสรีระของคนพอเดินไปไหนปั๊บเนี่ยคิ้วจะเป็นอันดับแรกเลยถามทำไมเหรอถ้าคิ้วโล้นปั๊บแล้วก็จะดูนั่นเลยบางคนเป็นฝ้าเนาะกินยาคุมมากๆพอทำคิ้วเข้มๆปั๊บคิ้วหักไอ้ในฝ้าหายเลยเออเพราะอะไรมาเพราะคิ้วมันเข้มไปแล้วอ่ะเขาก็จะไปมองแต่คิ้วนะเออเออเออเห็นไหมเนี่ยเนี่ยคุณน้องเนี่ยเขารู้เลยเนี่ยแสดงว่ากินมันเนี่ยยาคุมเนี่ย
ใช่ สีเป็นอาวุธของหน้า
ไม่ยอม
เออหัวเราะกันนะเอาเล่าสู่กันฟังอ่ะ
ค่ะค่ะ
ครับสุดท้ายนี้นะครับ
เดี๋ยวนะคะอาจารย์มีลูกค้าท่านหนึ่งอ่ะ
ครับครับ อ่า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 
อ่ามาไกลมากเลยอ่าสวัสดีสวัสดีค่ะ
จะจะอ่าคุยเลยอ่าอ่าอาจารย์
จะมีลูกค้ามา มาทำเคมีค่ะมาแก้ผมลูกค้า
ครับ อืมอืมอืม
ผมมันเสียมากเลยไปทำให้ให้ลูกให้ลูกค้าแนะนำ
อืมอืม ครับ อ่าอันอันนี้คือลูกค้าเดินทางมาไกลผมที่เขา
อ่าชื่ออะไรชื่อลูกค้ามาไกลมาจากไหนคะ
มาจากชัยภูมิค่ะ
โอ้โห
จากจังหวัดค่ะ
ไกล ครับครับ น้องคนนี้ผมเขาทำเคมีตลอดพอเคมีตลอดจะอย่าลืมนะผงฟอกผงกัดเป็นการทำสีตรงนี้มันสามารถทำลายของเส้นผมที่มั่นใจมาร้านอาจารย์โอเนี่ยเพื่ออะไรเวลาเราทำเสร็จแล้วมัน
อ่า
นึกไม่ออกเลยนะ
มันมีความแตกต่างกับร้านอื่นไหมครับ
อ๋อ
ค่ะ มั่นใจในช่างฝีมือของพี่โอค่ะ
นี่ของมากมาย
เออ พอหลังจากที่เราทำไปแล้ว
ไม่หรอกละมันก็อยู่
เส้นผมเราเคยหยาบกระด้างก็กลายเป็น soft นะการเป็นสลวยใช่ไหมฮะไม่ไม่ทำลายของเส้นผมใช่ไหมครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ปกติเราเคยทำเคมีพวกนี้พอกลับไปแล้วเนี่ยเนาะนะมันเหมือนเลือสระหรือหวีเนี่ยมันเหมือนกับอะไรช็อตนะดังกอกกอกแกกกอกแกกกอกแกกแกกนะเออนะฮะณวันนี้เรากลับไปปั๊บนะเรานอนแบบสบายเลยเพราะกลิ่นมันก็หอมเย็นสบายนะเออผมก็ออกมาสลวยไปไหนก็มีแต่คนทักใช่ไหมฮะว่าเธอไปทำที่ไหนแล้วราคาแพงไหมครับ
ค่ะ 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 ไม่แพงค่ะ
เออราคาไม่แพงถูกด้วย
ราคาย่อมเยากันเองมากค่ะ
ดีด้วยนะครับนะฮะอย่าลืมนะครับเราขายฝีมือ
ค่ะ
นะครับเรารวยพอแล้วเนาะเราก็เอาราคาพอประมาณที่เขาเรียกเผื่อแผ่กันนะครับนะหลายๆท่านดูนะครับและชมตรงนี้นะครับนะอยากจะศึกษาเรื่องการตัดซอยการก้าวผมการแต่งหน้าการทำคิ้วการดูแลรักษาบำรุงเส้นผมเชิญที่เพชรเกษมเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
เพชรเกษมสี่ค่ะ
เพชรเกษมสี่นะครับนะหมายเลขโทรครับ
ศูนย์แปดสามศูนย์สามแปด
ครับ
ศูนย์สี่สองสี่ค่ะ
อ่าอยากจะเรียนเสริมสวยก็ครับทุกอย่างครับนะ
เรียนเคมีอะไรทั้งหมดเลยค่ะแก้สี
เรายินดีที่จะพร้อมตรงนี้ให้กับท่านนะครับนะท่านบางทีบางท่านบอกว่าหนูเพิ่งเป็นช่างใหม่หนูอาจจะไม่มีตังค์เยอะแยะอาจารย์เออช่วยศึกษาได้ใช่มามาเรียนรู้ได้ไหมได้ครับเราสอนได้ครับไม่มีตังค์เราก็สอนได้ฟรีครับนะฮะ
ค่ะ เดี๋ยวนี้สีพาสเทลมาแรงนะคะพาสเทล
อ่าครับครับ อ๋อตอนนี้มีพาสเทลมาแรง
จะมีพาสเทลที่ทำไว้
มาแรง ครับ
อ่านี่ค่ะพวกพาสเทลเป็นสีพาสเทลค่ะ
เห็นไหมโอ้โหโชว์เลยโชว์เลยโชว์เลยสีพาสเทลเห็นไหม
เป็นสีพาสเทลนะคะ พาสเทล
อันนี้อันนี้เราเพิ่งเพิ่งเพิ่งจะทำเสร็จใช่ไหมครับ
ชมพูพาสเทลค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะเราจะเอาไปโชว์ที่เซ็นทรัลนะครับเป็นสีพาสเทลเขาเรียกเป็นชมพูอ่อนๆนะครับนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วผสมกับสีหมอกมาเป็นเฟอร์ชั่นเป็นเทคนิคเป็นการทำงานของสมัยใหม่เลยโดยตรงเลยครับนะเพื่อนๆที่เขาเรียกไม่เข้าใจเรื่องเคมีก็ดีนะนะในตรงนี้เราเราขอแนะนำเลยมาศึกษากับเรามาเรียนรู้กับเรานะครับนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางคนบอกว่าฉันมีเคมีอยู่แล้วมีสีอยู่แล้วนะฮะมีของอยู่แล้วเอามาศึกษาได้ไหมได้เนาะ
ใช่ค่ะได้ค่ะ
มีปัตเตอร์เลียนอยู่แล้วเอามาได้นะ
เอามาได้แกะมาได้ค่ะ
มีเครื่องทำคิ้วอยู่แล้วเอามาได้นะ
เอามาได้ค่ะ
เราไม่ใช่บังคับไม่ใช่ว่าต้องมาหาซื้ออะไรกับเราไม่ใช่นะฮะไม่ใช่มาหาซื้อเราเราเราอยากจะให้ความรู้กับเด็กจริงๆนะครับนะฮะอันนี้เป็นเป็นถ้วยของพระเทพนะครับเป็นแชมป์แต่งหน้าเกล้าผมนะครับถ้วยพระราชทานเห็นไหมสมเด็จพระราชนะครับนะอ่านได้ชัดๆนะครับแบบที่นะครับนะอันนี้ก็เป็นแชมป์นานาชาตินะครับนะอ่าครับอันนี้ได้ไปแข่งนะครับนะฮะเป็นทางชาตินะครับให้หลายๆคนดูและชมครับ
ค่ะ แล้วก็ ล่าสุดก็มีถ้วย
ครับ
ฟิลิปปินส์ค่ะถ้วย
ฟิลิปปินส์ที่เราไปกันเนาะเออ
ที่ที่ไปกันค่ะ
ครับครับอันนี้ใหม่ล่าสุดเลยอันนี้
นี่มาล่าสุด
เนี่ยอาจารย์
ครับ
ค่ะ
จะ
ครับ
โอเคหมดแล้วใช่ไหม ครับครับก็ผมเหรอ อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
ยัง
อ๋อเขาถ่ายไป
โอเค
อ๋ออ๋อทิ้งกันมาใช่ไหม
อันนี้
ครับอันนี้
ครับอ่ ครับ
โอเค
อ่าโอเคครับ
เชลประจานนะ
สุดท้ายนี้ขอฝากเพื่อนๆ ขอให้มีความสุขในการทำงานนะครับให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับนะครับทำอะไรก็แล้วแต่คิดจะทำอะไรก็แต่ให้ขอให้นะครับ ให้มุ่งมั่นใน ในการทำงานขอให้ไปถึงสุดๆเลยนะครับ ถ้าเป็นนักมวยก็คือต้องเอาให้เลย หรือนักกีฬาเนี่ยก็ต้องให้สุดเลย ให้เราประสบความสำเร็จของทุกๆท่านนะครับนะฮะขอให้ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนนะครับนะพบแต่สิ่งที่ดีในชีวิตให้หมดเลยครับ แล้วก็เพื่อน เสริมสวยทุกท่านเลยครับนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ